บูชาเทพเทวาองค์ในของเรานะ ไม่ได้มาถวายพานครูเพื่อบูชาอาจารย์แม่ เข้าใจนะ อันนี้คือถวายครูองค์ในของเรา แต่เราก็มีศรัทธาในพระมารดาต่ออาจารย์แม่ที่ทำพิธีให้ อาจารย์แม่เป็นเพียงกายที่มีบารมีพระมารดาผ่านมาทำพิธีให้เรา แต่พานครูเนี่ยเป็นพานครูของเรา และเมื่อทำไปแล้ว พอเราทำไปแล้วเราชีวิตไม่ดี ติดขัดหรือว่าอะไรมาโทษพานครูไม่ใช่นะ มันคนละส่วนเข้าใจยัง เมื่อเรารับพานครูไปแล้ว และชีวิตเราดี เราก็ชื่นชมว่าเอ้ยพานครูทำให้เราดีขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่ดี บอกว่าซวย เอาไปจำเริญอย่างเงี้ย ได้ไหม ได้ไหม เข้าใจไหม มันคนละส่วน แต่ตรงนี้ที่อาจารย์แม่พูดเลยว่า เมื่อเรารับพานครูไปแล้ว ชีวิตเราจะดีขึ้นไหม ดีขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าเราปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติ เข้าใจยัง การเอาพานครูไปเนี่ย คือการที่เราต้องไปปฏิบัติบูชา เมื่อเราไปปฏิบัติบูชา ครูบาอาจารย์องค์ในและบารมีพระมารดาที่เราสรรเสริญอยู่อะทุกๆวันพระหรือว่าเราจะต้องถวายดอกไม้พวงมาลัยหรือว่าอะไรทุกวันพระเนี่ย เราจะนึกถึงแล้วเราปฏิบัติบูชาอย่างเงี้ย อย่างน้อยอาทิตย์ละ1วันเงี้ยทำได้ไหม ชีวิตลูกจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้นอย่างแน่นอน มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน